พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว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 
พาหมดแล้วค่ะ พอแล้วลูกกินแค่นี้พอ
พอกินนี่เนาะพอกินนี่เนาะ
ให้เขานอนรับก่อนดี
บอกกระหม่อมหัน
เออ
เอื้อยเอื้อยเด้อสิมาส่งเด้อ
ข่อยสิแคป
ลากกระโปรงกระเป๋าใหายบอกบ่ลากกันยังลากเนาะ
ยืนเฝ้านะคะ เข้าไปเลยค่ะ เดินไปตามนั่นแหละ
สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะวันนี้เราพากันมาเปิดคลิปอยู่บขส.อุบลราชธานีเนาะ
แม่น
เราสิมารับไผล่ะ
เอ้า
<laughs>
คลิปนี้เราลงหลังอยู่แล้วเราเว้าได้ เป็นคลิปด่วนแรงเนาะ มาค่ำๆเลยล่ะ
บ่รู้ บ่รู้ว่าสวานหรือว่าเมียผมนี่เนาะเพิ่นวางแผนกับอาริต้าจั่งใดเนาะอาริต้าสาวผมยาวนั่นแหละทุกคนเนาะเพิ่นน่าจะไปเซอร์ไพรส์แบบ เพิงอากอยเนาะทุกคนเนาะก็เลยเพิ่นนัดคุยกันนั่นแหละว่า
แม่น
เพิ่นสิเดินทางมาจากมุกดาหารหรือว่าสะหวันนะเขตนั่นแหละเนาะนั่ง
อืม
รถฝั่งไทยฝั่งมุกดาหาร
แม่น
เพิ่นน่าจะข้ามมาฝั่งต่อเขตสะหวันนะเขตแล้วก็ข้ามมามุกแล้วก็นั่งรถตู้จากมุกมาลงขนส่งอุบลเนาะ
แม่น
เราก็เลยมาพากันมาเปิดคลิปท่าอาริต้าอยู่นี่แต่เราน่าจะลงหลังนั่นให้เพิ่นเซอร์ไพรส์กันแล้วพู้นแหละ
<chuckles> แม่น น่าจะสิลง
ให้เพิ่นแบบ
เบิ่งแหน่เด้อค่ะทุกคน <chuckles> คลิปแบบจับจูดอีหลีรอบนี้ น้องก็มาแบบฟ้าวๆฟั่งๆ
วางแผนอาริต้า
เพราะ ไม่ เพิ่งบอกวันนี้เลย
อาริต้าโทรมาว่าจั่งใด
โทรมาว่า อั่น อาริต้าจะมาอุบลเด้อ เพิ่นว่าอุ๊ย
เออ
เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังดอกพ้อหน้า เรื่องมันยาวพู้นน่ะ ตอนก็ตกใจ หือ คืออิหยังน้อ จั่งซี้เลยเดะ
นึกว่าอิหยังเกิดขึ้นบ่
แม่น <chuckles> ก็เลยคุยกันหน่อยหนึ่งก็เลย อ๋อ โอเค ๆ ก็เลยว่าเพิ่นจะไปเซอร์ไพรส์กันนั่นล่ะ
เออ
ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวรายละเอียดอิหยังก็จั่งไปเบิ่งคลิปเพิ่น เราก็มีหน้าที่มารับเพิ่นนั่นล่ะ ตามนี้ รถใกล้สิฮอดแล้ว
ก็สิมานอนบ้านเราน่าจะคืนหนึ่งเนาะ
คืนหนึ่ง มื้ออื่นน้องก็เดินทางเลย บินไปลงดอนเมือง
โอ้บินนั่งเครื่องบินจากอุบลไปดอนเมืองก็แป๊บเดียวเนาะ
แม่น
เพิ่ง
ตีไปชั่วโมงหนึ่ง
มึงเตรียมตัวโลดมึงสิบ่ได้ร่าเริงอีกแล้วสิมีคนไปจัดระเบียบ
สังคม
มักเลาะมักเที่ยวนี่เสร็จอาริต้าแท้มึงบักเพิ่ง
<chuckles>
พาอาริต้ามารถตู้แม่นบ่หรือรถทัวร์
รถตู้
มาเปิดคลิปท่าเนาะทุกคนเนาะกับ บรรยากาศนี่แหละยามมื้อแลง จักทุ่มแล้วอ้วนตอนนี้
ตอนนี้ก็อยู่ที่ 6:43 18:43 น.
6:43 แล้ว
โอ้อุบลหนองคายมาแล้ว
อันนี้รถนครชัยแอร์เนาะ นี่บรรยากาศ ขนส่งอุบลราชธานีเนาะทุกคนเนาะ
ยามค่ำยามแลง ลมวอย ๆ
ลมก็ลมหนาวว่อยๆเลยนี่ลมซาคนหลายใจวะ ว่าทุกคนก็ท่าอาริต้านั่นแหละกำลังเดินทางเอ๊ะมันคุยกันเมื่อกี้บาง30 นาทีที่แล้วนั่นอยู่ไสก็อำนาจเจริญ น่าสิประมาณอีก40นาที50นาทีอาจจะฮอดอุบลเนาะ ก็
โอ้รถตู้เพิ่นขับเร็วอยู่
ฮอดเร็วอยู่ดอกรถตู้ มันบ่ค่อยได้จอดไสเนาะมันยิงยาวอุบลเลย
น่าจะคันนี้หรือเปล่า
คันนี้แม่นอยู่บ่
เลิงไม่ใช่ อันนี้เลิง
บ่แม่นคันนี้
คันหลังหรือเปล่าโอเค
บ่แม่นซ้ำ แห้วเลย
นี่คันถัดไปแมนชัวร์เปล่า
จักแม่นบ่แม่น คันถัดไปจักแม่นบ่แม่นเนาะพุ่น
โมเมนมันเลี้ยวไปทางผุ่นเอ้ารถอะไรเลี้ยวไปทางนู้นอ่ะ
เอาอ้วนเขานั่งพิงไว้มันหักเกาะได้บ่ หักบ่เบ้อซื้อมาเลย
อ้าว
บังกล้องบังกล้อง
ตายแล้ว
เอา
ฮึ หักบ่บ่แม่น
เอา
เอ้าคือลอยบาดนี่ โอ้ย
เขาอิงมาหั่นนี่
แล้วไปอิงเฮ็ดหยัง
ชิบหายแล้ว งานเข้าแล้วทุกคน เอ้า หักบ่
ฟังคนขับบ่นี่
เออ
เอ้า แต่ว่าเมื่อวานนั้นมีงัวตำกระจกฝั่งนั้นเด้บ่เกี่ยวกับฝั่งนี่ เธอไปอิงรถได้นี่
เอาปกติก็ต้องพาเธอทอดอิงเข้ามา อ่านลอยไปเลย
โอ้ย แม่นบ่
อ่าน
ผิดจังหวะอยู่บ่เออ โอ้ย
ลอยอีหลีว่ะ
ตายละ
โอ้ย
ช่างก็บ่รู้ว่ากระจกลอย มันเฮ็ดจั่งใด
ได้แล้ว รุดหลอกบ่วะ
หรือมันเป็น
บ่แม่นเลยแหละ
เธอไปค้ำมันเด้ว่าหั้น เออ ต้องปิดประตูจั่งสิรู้ว่าระดับใด
มันหักบ่นี่
โอ้ย ฝั่งนี้แฮ่งบ่ค่อยได้ง้ำปานใดนะ
นี่ก็ยิงก็ลงกระเปาะโหลดเอ้างง
หัก
ปกติมันก็พับเองได้
หักติน่ะ เอ้า เหตุเกิด <laughs>
โอ้ย
เหตุเกิดจากบ่มีเอ็นขาแล้วไปอิงรถบัดนี้
อ้าว ลอยเลย
โอ้ยสิได้หาแนวมารัดได้บาดนี้ วัดขี่ไปมันสิลอยอะนะ
เอากาวหอนหยอดเลย
แต่ ตุ๊ต้องขับเบาๆเอา อย่าให้ลมมันตีกระจกแค่นั้นแหละ
เอากาวหอน ไม่ใช่มา โอ้
โอ้ โอ้ย โอ้ย ตื่นรถมอเตอร์ไซค์ วัยรุ่น
ว่าเป็น
วัยรุ่น
ก่อน
ให้เพิ่นเบิ่งก่อนจักคราวเบิ่งตรวจสอบดีดีเบิ่ง
ฮอดบ้านแล้วทุกคนเนาะเราแวะกินข้าวหน่อยหนึ่ง เลย หากินข้าวกินน้ำ
สบายดี อาริต้าสาวผมยา วโอ้โอ้โอ้
เอียงเลย เอียงนี่มา มอมเมียอ้ายบ่นี่
อันน้ำหวานได้นะคะ
อยากนอนหลับอยากนอนหลับ
น้ำหวานแบบ
เต้นอยากนอนหลับ
กลมกล่อม
ฝ่ารับเด้ออ้ายสิเพื่ออ้ายปั๊มเมียอ้ายเมาอ้ายสิปั๊มบักอันหน่อย โอเคบ่
สิเมาอยู่บ่อันนี้ฮะ
ยายไปซื้อมาให้อีก
บ่เป็นตาเมาอยู่ดอกเนาะ
ลูกอย่าออกมา
บ่สิเอาแบบพอแบบรับสนิทหั้นนะ
เออ
ยายไปซื้อให้มาอีก เออรับสีได้เด้อบ่ต้องได้ยินหยังเด้อ
ไปค่ะว้าวนกอย่างมา
บ่เฮาบ่ได้ยินหยังเฮามีสายสะเบ้า
ถ้าอ้ายห้องแห้งก็เยอะเว้าพื้นได้เด้อโอเคบ่
เจ้าบ่ต้องห้องหรือว่าพี่ว่าต้องห้อง
อย่าลืมเอากระเป๋าลูกให้นำเด้อ
อ้ายที่ต้องห้อง สบายน่ะนอนเคลียร์โทรศัพท์อยู่ ป้านน่ะมันสิเอาลูก อู้ บอกมาเลยเหลือใจเด้
แฟน เครื่องเฮาบ่ฮู้จักโลเด้เจ้ากะเบิ่งดูค่ะ
เออให้อ่านมันประกาศ
เออกาเครื่องมันน่ะ
โอ้โทรศัพท์ใหม่ถ่ายคลิปได้นี่
โอ้
ได้งานได้การอยู่เด้อ
ใช้งานในการนี้เด้อนี่
ตะกี้อันเปิดวิดีโอก็บ่เห็นหอนหุ่ง
ประมาณเท่าไหร่
8 โล 9 โลอยู่เลยนี่
กายเจ็ดเนาะ
กาย7อ่ะ
กะเฮ็ดคือเลาว่า
เออกาย7นี่
อุ๊ย
เออบ่เราก็เฮ็ดคือเลาว่าซื่อๆ
เนาะ
กาย7 โล
เฮ็ดคือเลาว่าก็คือตรวจสอบให้มันบ่เกิน
ต้อนรับสู่
จ๊ะเอ
บ้าน Aun bannokอีกแล้วทุกคนเนาะ
ซื้อขนมมาให้เนาะ
ลูกเธอต้องวิ่งแน่นอนเลยให้นางวิ่งก่อนไหม
มาเข้าไปก่อน
บ่วิ่งก่อนก็ได้
เข้าไปก่อนเข้ามา
ไป
ไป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 
ไป
ให้ให้ให้
ไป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 เบิ้งมา
เออเดี๋ยวเขาจะเข้าอยู่
เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา
น้องวิ่งมาตามเฉยๆ
นี่ไงนี่ไงโอ้โห
เอ อ
เข้าไปเข้าไป
ว้าจืดกันวะนี่
บ่มา
คือไดคือได
ดีใจแห้งโอ้โหโอ้โหโอ้โหไป1
เขาก็ดีใจครับ
ชั่วโมงเหมือนไป1 วัน
ไปข้าวเดียวเลยไปเป็นปีแล้วสู้นี่ก็ปวดโป้เนาะ
โอ้ สาวอลิตามีหนมมาฝากลูกข่อยน้ำเด้อ
ว่าเสื่อมก่อนวะ
ตึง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 
ไม่ได้ตัวดี
ดีใจแฮง ตึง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 
ไหน ลูกเจ้ากินจังไดนี่
ก็ให้ ฮักเครื่องก็ได้ ฮักเครื่อง อันหนึงได้สอง
แขวบ่แมงติกินขนม
บ่ แค่บ่แม่ง
ขนมหมา ซื้อมาฝากเพิ่น
ยับไปอีกก็ได้เออมันจัง
ลูกๆเจ้า
เด็กๆมากินข้าวเพิ่นแล่นไปถาหลังบ้านแล้วเพิ่นหิวข้าว มากินนมก็โอ้โหได้กินขนมไม่ได้เออถ้าเสียงเปิดถุงนี่เบิ่งอีอ้วนนี่
เอ้ยได้ยิน ทู่อ่ะ ทู่ อ่ะ
เบิ่งอีอ้วนดิ
เอาให้ไผก่อนดีเนาะ
ใส่เลนวายดีกว่ามันถึงจะชัด
เอาให้ไผดีเนาะ
ซ่อม
อุ้ย
เออ
ไว้ได้ก็ได้เลี้ยงบักอันหน่อยจักหน่อยนี่
เอาให้ไผดีเนาะ
เดี๋ยวลุงอันหน่อย
ได้ก็ได้เลี้ยงบักอันหน่อยตอนนี้เลี้ยง
เออโอ้
หมาไปก่อน
อันนี้อันนี้อันนี้อ่ะอ่ะ
โบลิ่งใจเย็นลูก
เบิ่งเด้อสิกินยังไง
ชิ้นใหญ่กินเป็นบ่น้อลูกข่อยแฮ่งปึกอยู่
มันบ่คาคอบ่เนาะมันแข็งไง
บ่ ต้องหักครึ่งหนึ่ง
อืม
คือแบบบ่ได้หยำมันนะกลืนเลยนะ
ครึ่งหนึ่ง นี่ตัวนี้มันตะกะ ตัวอื่นเคยไหมเขากินเขาจะเคี้ยวแบบ
แม่น
ละเอียดแต่ว่าพุดดิ้งอ่ะ
หาอันนี้แป๊บเดียวนะ
อีอ้วนมัน บอกเลย
เอาคนละสองอันเด้อไว้กินลายมือเด้อ
สิไปกินข้าวอยู่เด้อลูก พอแล้วอ้วนอ้วน โอ้ย พู้น
พอแล้วพอแล้ว
พู้นเขายังหย่ำบ่แล้วอยู่พู้น
อืมฮะนะ
หย่ำจนปากเป็นจุ่มปวกบ่ได้มันจะเคี้ยว
อันนี้ โบลิ่งวะ
พุดดิ้ง
พุดดิ้งโบลิ่ง
บุ๊กกิ้ง
อ้าวโบลิ่งตัวนี้
บุ๊กกิ้ง
ตัวนี้ดิ
บุ๊กกิ้งตอนนั้นเออโบ
อ๋อโบลิ่งอันนี้กันเนาะ
แม่เพิ่นตั้งลูกชื่อ
ลิ่งสาวน้อย
จำยากบ่
<laughs>
เอาทวนเบิ่งบัดนี้แล้ว
เดี๋ยวโบลิ่ง
ใช่
พุดดิ้ง
ใช่ บุ๊ก
บุ๊กกิ้ง
เออ
ซื้อแบบซื้ออิหยังแบบแม่เพิ่นตั้งแบบ
เออ เขากำลังขืดจะว่าเมื่อกี้นี้ซึ่งนะ
ก็เลยลืม
จืดแต่โบลิ่ง
ซื้อจื้อยาก
พอแล้วลูก
อ้ายเรายังไม่ได้กิน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตัวแม่เวิร์ด
อ้ายว่าสั่นเอื้อยเอื้อย
เออเอื่อย
มีแต่แม่
นี่แต่แม่
เอาปันกันไปสองคน
เออเออยืนสองขาโชว์อีอ้วนมันยืนสองขาโชว์
เออสวมมือ
มันตะกะ
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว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 
พาหมดแล้วค่ะพอแล้วลูกกินแค่นี้
พอแล้วพอแล้ว
พอกินนี่เนาะพอกินนี่เนาะพอแล้ว
พอ <laughs>
เร็ว
ให้เขานอนรับก่อนดี
บอกกระหม่อมเห็นมารับคน
เออ
ให้
ดี
โอ้ยเมื่อย
เขารับก่อนจะจึงอันนั้น
พ่อเก็บขนมเลยมันดึงเอาน่ะ
ไม่ให้นะ
อืม
บอกสมมุติเดี๋ยวลูกสิได้ตั้งมาโฮกระเด่นเลยนะนี่
น่ะ
โอ้ยสิมาเอิ่นบักเด่นบักเด่นอีกละ
น้องโฮกระเด่นนี่
กินมาหลายเบียร์เพราะว่าสิมาได้นำหกกระเด็น
เออบ่แม่นดอก
บักสร้างซิงเสือ
ลูก
อืม
บ่เกิดเนาะ
เดี๋ยวพ่อเอาข้าวให้ลูกแป๊บหนึ่งค่ะ อ้วนไม่ต้องเข้าไปไปหลังบ้านไปหนุ่มเขาหิวข้าวแล้วพ่อเขาวิ่งไปรอหลังบ้าน เดี๋ยวมา มันสิยาวเกินไปเฮาเซอร์ไพรส์
เพิ่ง เพิ่ง เพิ่งมึงได้เจอเซอร์ไพรส์แท้มึงเพิ่ง
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพ่อเอาข้าวให้ก่อนโอเคนะ
เพิ่นสิไปออกเดทกับ
ไปหลังบ้าน
โรงแรมหรูหราเด้นี่
หนุ่นหนุ่นเพิ่นพากันวิ่งไปหลังบ้านแล้วหนุ่น พากันวิ่งไปหลังบ้าน
พากันแวะกินหมู
เดี๋ยวเอ้ยยังไม่ได้เก็บของให้อยู่
เออพากันแวะกินหมูกระทะน้อยหนึ่งเนาะทุกคนก็เลยเพิ่งฮอดบ้านนั่นแหละ ใครอยากมาเล่นก็มาใครอยากมาอยู่กันสองคนมันก็สิเงียบเหงาน้อยน้อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ หมู่มาก็สิครึกครื้นแหน่ซะหมู่มาเล่นบ้านแหน่เนาะ
สาวอัน
ปกติเราบางเทื่อเราก็ ไปเล่นเมื่อวานก็ไปเล่นกับหมู่สาวหวาน
จักนอนข้างนอกกับสีในแอร์เนี่ย
กับน้องสาวหวานก็เลย ก็บ่เหงาเนาะบัดนี้มื้อนี้อลิตามา
นอนกับครัวอลิตา
มื้อนี้วัน
เฮาก็นอนนำกันนี่ก็ได้อลิตา
อังคารที่เท่าใดเกาะ
มานะพี่อันเราว่าอะไรนี่
19
โอ้ย
เราสิจองตัวไว้
ไปหาเสื้ออีหยังอีอ่ะ
บ่นอนนำกันโลดเนาะ
แม่นข่อยสิพาเอิ้นแอร์มันร้อน
นอนนำกันสองผู้สาวก็ได้อ้ายนอนข้างนอก มื้อก่อนอ้ายนอนข้างนอก
เราต้องไปทำถ่า ลงโทรศัพท์ปิดไฟนอนทางในห้องก่อนจะไม่ได้ยินเสียงหยัง
เออ
เพราะว่าสิโทรหาไอ้เผิงอยู่เด้
เว้าไปเนาะ
เออ
อ๋อเออ
เออก็ปิดไฟ
เอ้ยแผนนี้แยบยลที่สุด
อลิตานอนกับไอ้หวานข้างในห้อง
อุ๊ย
บอกอันรอนโทรศัพท์ไปซื้อบัตรออกมาก็นอนอยู่นี่แหละ
บ่อ้ายนอนอยู่ข้างนอกมื้อนั้นอ้ายนอนข้างนอก
เอาวะ
หวานนอนข้างใน
ผิดกันเด้เมื่อวานนอนคนละห้อง
บ่งาม
<laughs> มื้อก่อน
ก่อน
เป็นยังจึงผิด
หน่อยกินอย่างแล้วมันเลยแหละ
บ่ ให้อ้ายกอดเนาะ
บ่แม่นดอก
ให้เมียพี่อันเด้อ
เออ
เมื่อไอ้ก็ให้นอนนอกรถแล้วนี่เนี่ยนอนนี่นะทุกคนนี่ ห้องพากันนั่งนี่สวัสดิ์นอนในห้อง นอนเอเปียดอยู่นี่
นอนเอเป้
นอนเอ็ดเด็ดก่อน
เจ้าใช่ว่าสิไปอันกรุงเทพแล้วเขาบ่ได้ไปจ้ะ
เออ
บ่ได้ไปซ้ำ
อู้สิมาไปอย่างค่ะ
เงินบ่หลายงบสิเบิด
เศร้า นี่นอน
ซาใจอยากตอนแรกว่าสิตั้งใจไป
คือพูดจริงเหรอ
เออคือผู้หญิงเว้ย
ตอนแรกตั้งใจว่าสิไปจัก3มื้อแล้วก็กลับมาพร้อมเพิ่งนะเอารถขี่รถไปจั่งซี้นะ
จะสิไป
ขี่รถเก๋งไปแล้วก็ขากลับมาพร้อมกันจั่งซี้
มีโอกาสรอบหน้าเนาะ
รอบหน้า
บัดคือนะพี่วานแบบปิดเฮือนแล้วปิดรถแล้วนี่สิไปจากทิศหนึ่งนี่เพิ่นว่า
เออ ถ้าปิดเรือนแล้วพู้นนะ
ปิดเฮือนปิดรถ
ปิดเดือนนะ เพื่อนบอกสิอายุอันจักปี <laughs> อย่าไปบอกหอนมันโดนโดน
เรือนเบิดก็อายุ 55 ปีบ่ได้ไปไสดอก
รถเราอีกแค่ อุ้ยรถอีกแค่15งวดหนึ่ง
ก็หันแหล้ว
อีกปีปลาย
เอารถซะเนาะ
เอารถซะ
เอารถเบิด
เอารถซะ
เนาะเฮือนหัน
บอกไกลแท้
เฮือนกับจะเข้าซะ
แมน
เรือนมันอ้ายอายุ55ปีพู้น จนสิ
บ่แต่ว่าเราสามารถปิดก่อนนั้นได้บ่
ได้ได้ได้
ได้
เพียงแต่ว่า
แล้วหาถือเลขก็ปิดเลย
15งวดงวดละ
ถือเลขรางวัลที่หนึ่งนี่เอา
7,000
บ่รางวัลที่หนึ่งกับรางวัลที่สองเนาะ
งวดละ 200 เหรียญ
อืม
รางวัลที่สองกับจากล้านฮอดบ่ล้านหนึ่ง หรือ200,000
รางวัลที่สอง
บ่เคยถือจ้าเถื่อซื้อเลขเถื่อใดหั่น
อืม
อันเลขไทยซื้อมาเบิดหลาย
เอาแน่เอาแน่เร็วเร็วฟ้าวกินนี่ดอกมันสิเช้าเย็นนี่เด้อ
ตกใจเบิด แต่สิโผดเนาะ
มันกระเด็น
เมื่อคืนเมียก็เมาเนาะ
ขออนุญาตกินน้ำผลไม้
ขออนุญาตเด้อลิตากินได้เลยเด้อทุกคนจะได้สำหรับอยู่กับเพิ่งบ่เห็นนี้
เพิ่นมื้อคืนนี้เพิ่นตื่นเต้น เพิ่นนอนบ่หลับ
โอ้ตื่นเต้นยังก่อนนะ
ตื่นเต้นว่าสิได้มาหันนอนบ่หลับแล้วก็คิดอยู่ว่าสิขี่
เออ
อืม
ยนต์อยู่ลาวหรือว่าสิไปขึ้นอยู่ยนต์อยู่ไทยหั้นนะ
อืม
เออ
เพราะว่า
เครียดอยู่
ถ้าขี่ยนต์แต่สวรรค์ไปเวียงแล้วก็เวียงไปกรุงเทพ
อืม
อืม
ราคามันสิอยู่ 8,000 บาท 7,000 7,000 กว่ากับ 8,000 บาท
อู้ 8,000เลยบ่
แม่น
ก็จังว่าน้องเลือกมาทาง
มาตีมาอุบลค่าใช้จ่ายประมาณจักบาทมานี่
อ่าน่าจะเบิดไป ตั้งแต่มานี่เบิดประมาณ1,500นี่แหละ เกือบ 2,000ที่ประมาณนี้
บ่ไปห้อง โอ้ปกติถ้าไปขึ้นอยู่เวียงจันทน์8,000ไปฮอดดอนเมือง
บ่
ฮอดกรุงเทพ
เวียงจันทน์ไปอัน กรุงเทพดอนเมืองหัน4,800
อืม
อ๋อ
แต่สวรรค์ไปเวียงจันทน์น่ะก็2,000 2,800หรือ2,000กว่านี่แหละ
ประมาณนี้ก็รวมๆเบ็ดเสร็จก็ประมาณเกือบหมื่นเนาะ 7-8,000
ประมาณ 7,000 7,000 กับ
โอ้
อืม
8,000
แต่ถือว่าหลายไงน้องก็เลยมาทางนี้ก็สิประหยัดกว่า
แม่น
มาทางอุบลไปกรุงเทพก็สิประมาณ3-4 พันบ่
เพราะว่าทำอิฐหันว่าสิไปมือเดียวให้ฮอดย้านไอ้เพิ่นสงสัยหั้นนะ
ทำอิฐคือหยังเกาะ
ทำอิดก็คือที่แรก
เทื่อแรก อุ้ยยังอยู่นำกันมาจักปีแล้ว
ว่าสิถามหลายเทื่อแล้วมันบ่มีโอกาสถาม
ทำอิดแล้วงงเหรอ
ทำอิด
บอสเคยถามเรื่องนี้ไปแล้วถามผู้ใดก็ถามเบิดแล้วยังจือบ่ได้อยู่
บ่ว่ามันบ่เข้าใจว่าสิถามหลายเทื่อมันบ่มีโอกาสนี่
ทำอิดคือทีแรก
ทำอิดก็คือที่แรก
ตอนแรกก็อ้อๆไปนำหมู่ซื่อๆนะมัน
มันเหมือนมันแปลมาจากภาษาอังกฤษด้วยซ้ำนะ
บ่ฮู้คือกันได้
เออไม่หมายถึงว่า
คือว่าทำอิด
time ภาษาอังกฤษมันเป็นเวลาไง
เออ
เออทำอิดเออเขากับอาจจะเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ทำอิดผิดดิจ้ะ ว่ะ
หมัวด้วย
แปลภาษาลาวเป็นอังกฤษได้พร้อมนะ
ไม่ตอนแรกเราฟังเป็นภาษาอังกฤษจริงๆนะ
เออ
ทำอิดทำอิดคืออย่างว่าก็เลยสอเขา
ถ้าก็ฮู้ได้
เถื่อแรก
ถ้าก็ฮู้ได้ว่าคำว่าทำอิดค่ะมันอยากออกไปทางอังกฤษนะ
เคยฟังเป็นภาษาอังกฤษเทป
เออ
แต่ความหมายแหละ
บอ ได้เวลาส่งคนสวยของเราไปที่สนามบินแล้วนะคะ
อ๋อ
สบายดีทุกคน
ได้ก็คือถ้าลูกค้า
ตื่นเต้นแฮะ
เปิดคลิปมาแล้ววันนี้
พร้อมจองอ่ะคือปอจะ
ต่อหมู่บ้าน
เอา
ขอจบที่ 990ให้ลูกค้าไง
งงเพิ่นคือกันเพิ่นไหนต่อเนาะเออเอาเดี๋ยวเพิ่นจะไปเฮ็ดเองเนาะทุกคน
เพราะว่าเขาจะตัดใช่
ตัดภาพมา
ได้ได้ได้
มื้อเช้า
ไปผู้เดียวนี่ก็นี่ล่ะ
ค่ะ คือ
มันก็บ่ยากดอกในระหว่างขอให้มันได้ขึ้นเครื่องก่อน
มันจะเหมือนกันหมดเลยค่ะลูกค้าจะต่างกันที่เข็ม
แม่น
แต่ว่าน้องต้องไปเช็คอินเอง
ไมแค่นั้น
เพราะว่ามีผีฟังโกะเนาะ
ใช่ อยากให้รีบรีบขึ้นมาดูนิดนึงเพราะว่าวันนี้คือเต็นท์มันจะมาตัดแล้วอยู่
อาจจะเป็นน้องเฮานี่ แนะนำในการแบบว่าเออทริคในการแบบว่าไม่ต้องไปเคาน์เตอร์มันจะมีตู้เช็คอินเองเดี๋ยว
กรุงเทพประดิษฐ์นะคะ
ให้อลิตาถ่ายให้เบิ่ง
ประดิษฐ์
<laughs> แต่ว่าบ่ได้ดอกเนาะ
ตรงเลียบด่วน
ย่านเฮ็ดบ่ถือ
บ่เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็จังว่าก็ได้ประสบการณ์จังว่าเล่าแต่เฮาก็ยังบ่เคยเช็คอินเองเด้
ใช่ ได้ได้ได้
แต่ว่าไปฮอดพุ่นน่ะแม่นต้องได้โทรหาพี่
เบอร์นี้ เบอร์นี้เต็นท์คือ
เออเขาจะ
ฟังโกะนำเราบอกไปแต่ละ
วานไหมคะ
บอกขั้นตอน
โซนนั้นโซนนี้
อ๋อโอเคค่ะค่ะ
อู้อย่าสิว่าทางนี้ก็บ่ได้ขึ้นเครื่องโดนเติบแฮง
เทิร์นได้ค่ะ
จะได้ขี่จักเทื่อ
สมัยเฮ็ดงานเป็น call center อะขึ้นอยู่เพราะเรามีตั๋วลดราคา
แต่ว่าช่วงนี้ลูกค้าต้องทำใจนิดนึงนะคะเพราะว่า
อ๋อ
เออแต่ก่อนพี่เป็น call center มันก็จะมีตั๋วแบบพนักงานแต่ว่าพนักงานนี่ถ้าวันนั้นเต็มมีลูกค้าเสียบเขาก็จะให้เราออกก่อนแล้วก็จะให้ลูกค้า
ใช่แต่ถ้าซื้อช่วงเนี้ยจะคุ้ม ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวปอ
อืม
เออประมาณนั้น
อะไรนะคะ
แต่ว่าก็บ่เคย
นับเทื่อได้บ่
โอ้ถือว่ามันลงมากเลยนะคะถ้าราคานี้
อันน่ะบินดุเพราะว่าอันเป็นคนบินไปหาแต่กี้อยู่ปทุม
อืม
ใช่
เออทางนี้ก็บ่
อ๋อ
เพราะว่าปกติแล้ว
ค่อยบินปานใดจั่งซี้นะ
บริษัทเราอ่ะมันในนามบริษัทเนาะมัน
เวลาบินหันจักชั่วโมง
45 นาทีจริงๆแล้วน่ะแต่เขาก็ตีเป็น1ชั่วโมงนั่นแหละ
ต้องมีแบบ
เนาะ
แต่เราอยู่บนเครื่องแค่
ใช่
คือเราไป
ประมาณนั้น
แต่ว่าคือถ้าลูกค้าพร้อมจบวันนี้อ่ะปอจะไปขอให้
อัน กรุงเทพนี่จักชั่วโมง น่า
อ่ารถ
ที่มันจบที่ 990
จะชั่วโมงกว่าเนาะ
หมายถึงว่า
เพราะว่า ใช่เพราะว่าวัน
รถบ่
บ่
นี้
อ๋อเครื่องบิน
คือมันต้องทำเวลา
ยนต์เครื่องบิน
นี่ล่ะ
ในเต็นท์
ยนต์ยนต์
40 45 นาทียน
เพราะว่า
45 นาทีนั่นล่ะประมาณนั้นค่ะ
ใช่ใช่โอเคค่ะ
ไปกันสามสาวนะคะ
ก็มีสาวปอนะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่าสิเอาสาวปอกับพี่วานไปนำนั่นนี่ ไปหาแอวผู้บ่าวกรุงเทพ
ผู้บ่าวปอก็สิว่าไปทำไม
วิจะมือต้องพาลิตาทั่วอุ่น
นี่
เนียนมือมาอีก
บอแฟนพี่ปอเขาเป็นนักร้องอยู่ยูบาร์ที่พี่เคยว่าจะอยากพาไปยูบาร์น่ะ
อ๋อฮะ
นี่
อ๋อ
เดี๋ยวพาไป
พาไปหลันลาด้วยเด้อ
เนี่ย ลันลา
ได
ก็ไปให้ครบทุกคนเท่านั่นล่ะ
้
เนาะ
แล้วเราไปแต่ตะวันแดงเว้ย
เอาเหรอมาตะวันแดง
ลองไปแบบบอนอื่นสันสีแหน่
แม่
โอ้
เออเดี๋ยวเจ็บ
ตะวันแดงถามว่ามักบ่เออก็มักอยู่มันเป็นแบบอีสานอีสานอินดี้
แต่ ใช่ใช่ เอาก็ไปหมองอื่นแม่เพื่อเนาะ โอเคห้าวไปพอกันสนามบินเลย ทุกคน
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
ข่อยกันยังตื่นเต้นแทนเจ้า
ยังไงดีอ่ะ
สปอโอ้ยคือเว้ยไปใส่
ไปสิไปหาผัวใหม่
นอเฮ้ยพี่บิ๊ก
ขอบใจเอื้อยเอื้อยเอื้อยเด้อที่มาส่งเด้อ
ข่อยสิแคป
ลากกระโปรงกระเป๋าหายบอกบ่ลากกันยังลากเนาะ
เราอยากหลากเด้ โก้โก้รู้
เบอร์เขา
ก็มีแต่ผู้สวยๆเถอะเนาะ
ร้าน
นี่ค
เออื
อ
ฟังลองติ๊กต็อก
เอาไปสิเดินไปสิ เดินใหม่สิ
อ่าถ่าย
เออ
เป็นวิดีโอให้เอาให้คุณแม่ดู
เอาแนวนอนหรือแนว
เดี๋ยวเรากำลังสิเป็นนางเอกมิวสิกเด้อทุกคน
ลงตั้งลงตั้ง ถ่ายเลย ถ่ายแล้ว
เขาอยากไป
ตอนนี้หนูจะเอ้ากลับไป
<laughs> เหยียบกัน
ไปก่อนนะคะ
ผีแจ้งว่า
ขึ้นทางไหนแหละนี่
ไปเลย เว้ยนี่แหละเจ้าของแบรนด์ของเฮากะสิหุ่นดีนะคะ <laughs>
อันรออยู่นี่เดี๋ยวพี่ ค่อย
ตอนนี้เรากำลังอยู่เบื้องหลังในการถ่ายทำ TikTok ของน้องนะคะทุกคนเนาะเป็นคลิปเฮฮาปาร์ตี้เด้อ ไปเดี๋ยวเฮาสิพาน้องไปเช็คอินเนาะเช็คอินแล้วก็สิพากันกินข้าวในสนามบินเนาะ คือกินข้าวในสนามบินเทื่อแรกของ3คนเลย
เนาะ แทนที่สิถ่ายเป็นคนละคลิปได้
<laughs> ไป ไปอุ้ยหอนเลยเด้อ พี่ตะพู
ทำไมเขาเขียนว่าห้าม
ฮะ
อะ
ห้ามอะไรนะ ทุกคนหลังจากที่เฮากินข้าวอยู่สนามบินแล้วเทื่อแรกแซ่บแซ่บ <laughs> กินหลายกว่าหมู่
แต่แบบว่า ข่าวดี
ก็สิได้เวลาแล้วนะคะ
เข้าไปตรงไหนสแกนตรงไหน
แมน บายบาย บายบาย
ราคารถเดี๋ยวรอก่อนค่ะพอดีเขายังไม่ตอบมาเลย
จะยืนทรงอยู่นี่เขาไปเลย จะยืนเฝ้านะคะเข้าไปเลยค่ะเดินไปตามนั่นแหละ
แต่ ตอนนั้นที่ได้เลย ก็
คนสวยของเรา <laughs> ตื่นเต้นแทนน้องเด้อสิบอกทุกคน
อ๋อแถวสี่ใช่ไหมคะ อ๋อ มันจะมีตอนนี้ถ้าอยู่ประดิษฐ์มันจะมีสองสาขานะคะประดิษฐ์กับเกษตรมันอยู่ที่ว่าลูกค้า ดูเป็น กี่คัน ตัวไม้เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะปอจะได้เช็คให้ 90,000 90,000ที่ปอติ๊กให้นะคะกับ 120,000
ส่งจนวินาทีสุดท้าย บ๊ายบาย
ค่ะที่มันมี
ไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้ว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  เดี๋ยวสิยืน เดี๋ยวสิจักหน่อยจั่งสิพากันออกเมือเนาะให้น้องเพิ่นสแกนกระเป๋าอิหยังเรียบร้อยแล้ว กินข้าวแล้วกินแบบฟ้าวๆน้องก็ย้านบ่ทันทางนี้ก็ย้านบ่ทันเนาะทุกคน แต่ที่จริงมันทันอยู่เพราะว่าเราเช็กอินเรียบร้อยแล้วเนาะบาดนี้น้องสแกนกระเป๋าแล้วก็ ไปนั่งท่าขึ้นเครื่องเนาะ เดี๋ยวสิทักหาเพิ่นอยู่ ให้เพิ่นสแกนกระเป๋าแล้วก่อนก็สิบอกว่าออกไปก่อนเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ยาวแหน่เนาะทุกคนก็ ฝากกดไลก์กดแชร์เบิ่งโฆษณาให้เราแหน่เด้อเป็นกำลังใจเนาะเดี๋ยวเบิ่งคลิปเพิ่นแล้วก็ฝากเบิ่งคลิปของเราสองคนนำแหน่เด้อกับสาวปอสาวปอติดลูกค้าอยู่ บ๊ายบายคลิปนี้ก็ต้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย